เอาแล้วดีเจเพชรจ้าร้องตำรวจไซเบอร์เอาผิดเพจปลอมทำเสียชื่อ เมื่อเวลา 15 นาฬิกาวันที่ 18 สิงหาคม ที่บชสอท.เมืองทองธานีนายวิเชียรกุศลมโนมัยหรือดีเจเพชรจ้าพร้อมด้วยนางสาวยานินสิริปัญญา ทนายความเดินทางเข้าพบพลตำรวจตรีอำนาจไตรพจน์รองผู้บัญชาการสอท.และพนักงานสอบสวนเพื่อร้องทุกข์กล่าวโทษให้ดำเนินคดีกับเพจ กองป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับการพนันทางเทคโนโลยีหรือกปปพ.หลังถูกเพจดังกล่าวโพสต์ข้อความในลักษณะอันเป็นเท็จทำให้ได้รับความเสียหาย ทางดีเจเพชรจ้ากล่าวว่าสืบเนื่องจากเพจดังกล่าวได้มีการนำรูปภาพของตนและลูก ไปโพสต์ข้อความในลักษณะให้ข่าวเท็จว่าตนเตรียมที่จะหนีไปฮ่องกงโดยจะเบี้ยวนัดทาง DSI ซึ่งในส่วนนี้ไม่เป็นความจริงซึ่งวันที่มีการโพสต์ตนทำงานอยู่ที่กรุงเทพมหานคร และวันนี้ก็ได้ไปพบกับทาง DSI จริงไม่ได้หนีตามที่เพจดังกล่าวระบุซึ่งการที่เข้าไปพบ DSI ตนไปตามหมายเรียกพยานเท่านั้นไม่จำเป็นต้องมีเจตนาที่จะหลบหนีอีกทั้งยังโพสต์ข้อความอื่นๆในลักษณะเดียวกันอาทิเขียนข้อความว่าตนรับเงินจากนายอภิรักษ์จริง แต่เป็นเงินจ้างโปรโมทเพจพนันออนไลน์ไม่เกี่ยวข้องกับ Forex 3D และเงินที่โอนไปให้นายอภิรักษ์6 ล้านกว่าบาทเป็นเพราะตนโอนเงินผิดแต่ได้รับเงินคืนแล้วโดยนายอภิรักษ์เอาเงินสดมาคืนให้ ส่วนตนจำไม่ได้ว่าเก็บเงินสดไว้ที่ไหนจึงยังให้การอะไรที่ชัดเจนไม่ได้ หรือแม้กระทั่งข้อความที่บอกว่าตนขายรถโดยรับเฉพาะเงินสดเป็นต้น ซึ่งทั้งหมดไม่ได้เป็นความจริงแต่อย่างใด นอกจากนี้ตนได้ตั้งข้อสังเกตว่าทำไมถึงเพจดังกล่าวจึงนำตราครุฑมาใช้ และแอบอ้างเป็นหน่วยงานนำเสนอข้อมูลผิดๆให้คนอื่นเสียหายมีอีกหลายโพสต์ที่ไม่เป็นความจริงเลย และทำให้หลายคนเสียหายซึ่งหากไปย้อนโพสต์ดูจะพบว่ามีบุคคลที่มีชื่อเสียงหลายวงการ ถูกเพจนี้นำข้อมูลไปโพสต์ในทิศทางไม่เป็นจริงซึ่งไม่เข้าใจว่าทำไปเพื่ออะไร จึงรวบรวมพยานหลักฐานมาแจ้งความเอาผิดว่าการกระทำดังกล่าวเข้าข่ายความผิดตามพรบ.คอมพิวเตอร์ในการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จหรือไม่ดีเจเพชรจ้าระบุ ขณะที่พลตำรวจตรีอำนาจกล่าวว่าเบื้องต้นจะทำการรับเรื่องไว้เพื่อตรวจสอบและให้ทางพนักงานสอบสวน ทำการสอบปากคำเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายต่อไป